ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นฝูงค้างคาวจำนวนมาก บินผ่านไป ฝันเห็นฝูงค้างคาวจำนวนมากเนี่ย มันบินผ่านหน้าไปเนี่ย แปลว่าอะไร การที่ฝันเห็นฝูงค้างคาวบินผ่านเนี่ย แปลว่า กำลังจะได้รับข่าว ท่านกำลังจะได้รับข่าวจากทางไกล เป็นข่าวเกี่ยวกับคนที่คิดร้ายท่าน ท่านกำลังจะได้รับข่าว ความเดือดร้อน ของคนที่คิดร้ายและเป็นศัตรูกับท่าน จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับความวิบัติ ความโชคร้ายของคนที่เป็นคู่อริ ท่านจะได้รับข่าวความเดือดร้อนของคนที่ตัวเองอ่ะไม่ชอบ ธุรกิจการงานของท่านเนี่ยจะดำเนินไปได้ด้วยดี ท่านจะได้รับข่าวดีจากคนผิวขาว คนที่เคยทำให้ท่านเดือดร้อน คนที่เคยทำให้ท่านเสียใจ เขากำลังดวงตกมาก เลขนำโชค เก้าสี่ เก้าสี่ สี่ เก้า ขอให้ท่านโชคดีค่ะ